นี่ค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ วันนี้มาร้านขนมจีนยายเพน
เชิญเลยค่ะ
ขายดีมาก มาดิเข้ามาได้ เข้ามาในกล้องได้
ไม่เอาบ่องกองเหรอ
จะได้เป็นคนดัง
อันนี้มากินขนมจีนร้านพี่กันนะคะ
ชื่อคุณเพ็ญศรี
นี่แม่มันเล่น
นั่นให้มันหล่นไปเลย
เดี๋ยวพลัดได้แค่ได้พลัดละ
กะทิเปล่ากะทิอย่างเดียวอ่ะชุดหนึ่ง
แม่ค้านี่
กะทิผสมน้ำพริกชุดหนึ่ง
อร่อยดีค่ะอม
ไตปลาเป็นกาบหนึ่ง
นี่นะคะมีผัก
เช้ามากินของเหม็นเลย
และขนมจีนเปล่าหนึ่งถุงจบ นางจะไปกินกับไตปลา แล้วไตปลาที่เหลือจะเอาไปกินกับข้าว
คุณแม่เอาไข่ต้มปะ
กินทั้งวัน
ไม่เอาดีกว่าเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาลูกเอาไปให้คนอื่นเลย
เนี่ยเวลานี้ไม่ค่อยอยากจะซื้อฝาก อยากแบบว่า มากินแล้วไปทำงานเลย
จะไปดูน้ำยานะคะ
ซื้อฝากก็หลายเรื่องหลายสิ่ง
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
กองแก่น บางกะปิเสรีไทยเจ็ดแยกหก
อ๋อเสรีไทยเจ็ดแยกอกเหรอ
ดูผักของเขาสิ
เสรีไทย เจ็ดแยกหก
ดูผักเขาสิเขาไม่ขี้เหนียวผัก
แยกหก หน้าเฟส
เสรีไทยอ่ะซอยซอยเจ็ด
ซอยเจ็ดแยกหก
เพราะว่าเดี๋ยวแฟลตคลองจันทร์พอรู้ว่าตรงนู้นก็แฟลตคลองจันทร์ตรงนี้ก็
อ๋อ เสรีไทย
อืม
ซอยหกแยกเจ็ด
ไม่เสรีไทยซอยเจ็ด
ซอยเจ็ดแยกหกแปดสิบ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยซอยเนี่ย
เสรีไทย
หลังโรงเรียน
อ๋อ มาทานกันได้นะคะร้านนี้อร่อยมาก
นางขายดี
แม่ค้าน่ารักสุดๆถ้าไม่แกล้งพูดนะ
แกงพูดไหม
เพราะว่ามีคนที่ติดที่ตามมาจาก ติ๊กต็อก เขาบอกมากินแล้วอร่อย
วันนี้คนสวยไม่มา
ไม่มาค่ะ
คนไหนไง
คุณนายเธอ คุณนายตำรวจอะ มาแล้วบ่นอีกได้
ไม่สบายมึง
จริงเหรอ
อืม
กินไป
นี่นะคะผักเขาแบบ ไข่ต้มก็มีนะคะ
ไม่สบาย
พริกทอด
น่าเป็นไข้หวัด
ผักดองก็มี
คนเป็นเยอะเนี่ย
ผักดองก็มีนะจ๊ะ
อร่อยมาก
ใส่ไปน้ำขวด
นึกถึงตอนอยู่บ้านนอก
อืมอร่อย โอ้ย
พี่วีนัทบอกแม่ต้องกินผักเก่งๆเงี้ย ลง ยูทูบ อะ
อย่าลืมเตือนให้ไปรับเสื้อกระถุงด้วยนะนั่นน่ะ วันก่อนขี้เกียจเอาไป ขับเลิกงานฝนตกจ้าจบ
มีผักเยอะเลยนะคะ
ปลามันก็เหลือนะ
มาทานด้วยกันได้ค่ะ
ด้วยความขี้เกียจขี้เกียจ
ออกกำลังกายเสร็จก็มากับคุณแม่นะคะ
กินเลย
เวลา
เก้าโมงแล้ว
เก้าโมงแบบ
ที่กินผักเลย แตงกวาขวดแล้วก็ ใบยาล่วง
จริงๆต้องกินสองจานแต่วันนี้กินจานเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมื้อบ่ายมีกับข้าวอีกนะ
กินหลายจานจ้ะ ได้อย่างหมดเร็วๆ
มื้อบ่ายพี่โบจะทำน้ำพริก
เธอก็เหมาไปด้วยจ้ะเหมากลับบ้านเลย เหมาไปแจกข้างห้อง
<laughs>
เหมาไปแจกข้างห้องนะ
คลาน
เอากลางเกย
อร่อยมากผักเขาเยอะนะคะที่เนี่ยน่ารัก
อันนี้ก็เข้ากันนะ ที่จริงแล้ว
แม่ค้าไม่ขี้เหนียวผัก
เขากินกับลาบปะ ชะอมนี่เข้ากันสุดๆแล้ว
อืม
มีผักดองด้วย
บ้านพี่เพนอยู่อำเภออะไร
พี่เพนเขาอยู่นคร อยู่อำเภอได้พี่เพน
อยู่เชียนไง
อ๋อเสร็จเขียนยัย
ย่ารู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ป้าเคยจัง
รู้สิ
รู้จักไอ้ถุงส้ม
เชียนไงอยู่ติดกับวัวใจอยู่ติดกับเจ้าวัด
อ๋อโอเคกันเลยกันนะนี่ใช่ไหม
เออปากนั่ง
จะอวด
เราอยู่เกปากนั่งเจ้าวัด
เพราะว่า ถ้าแต่ลาเขามีมังคุดเห็นเขาส่งมาเต็มเลย
วัวใจ มันเราไม่ได้แต่ มีแต่ตอนเม็ด
พ่อฉันอยู่ พ่อฉันอยู่จังหวัด
มันเราอยู่ตอนเม็ด
อยู่เคน รู้จักไหม
รู้จักในเพลงมันไปประจำมีแต่จูด
เนี่ย เออใช่ป้าป้าหนูว่าทำเสื่อเองเลย
มีป่าจูดมีป่าเม็ด
ตอนตอนตอนเด็กไปใช่ไหมแกก็มีปูน
มันเรามีแต่ป่าจูดตอนเม็ด
แล้วก็แกก็ยืนเหยียบแล้วก็
ปลาจูดแบบเวลาไม่รู้จัก
จูดแต่ก็สร้างซาดกันรู้จักเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่ขาย
อ๋อ
สร้างปลาเว้ย
อ๋อ
เออนั่นแหละ
เออป้าหนูสารเสื่อขาย
มีปลามีซาดมันเราไม่ใจเสื้อมันเราซาด
บาโรกาซาด
งานงานงานเฉลิมอ่ะอุ้ยชอบมากเลย แกเอาไปขายแล้วเสือแล้วเสือแล้วเสือนั้นเออ
ได้เป็น เป็นนะ ก็สารก็จะได้ปืนใหญ่นะ
แล้วไม้กวาดอะไม้กวาดก็ทำกันไม่ได้ไม้กวาด
หมายกวันนะ
ไม้กวาดนี่
การมันเป็นต้นนะต้นไม้
เออเออ
มันเป็นต้นไม้
เขาเรียกอะไรไม่รู้
จริงนะ เขาเรียกดอก
ต้นยงมั้ง
ดอกยาวไม่ใช่ไม่รู้อะ
ตอนนี้ใส่ถุง ค่ะ
จะอวด มีคนอยู่จะอวดหลายคนนะ ปากนั่งอี
จะว่าอยู่ปากนั่งอยู่ว่าใส่อยู่เทียนอยู่ปากเก็ตอยู่รอรอน้องมัวซาดไปกัน อยู่เดียวนั้นแหละเดียวไม่ ตาไก่น้องหม้อแต่วัดตาเกสวัดใส่
หนึ่งจานภายในเวลากี่นาที อุ้ย
อันนี้ไวสุดแล้วใช่ไหม อันนี้คือช้าสุดแล้ว
ไม่ไหว
ช้าสุดแล้ว
ไม่นานหรอกก็กินเรื่อยๆอร่อยอ่ะ
เอาอีกไหมล่ะ
ไม่ไหว
ร้อยเก้าสิบ
ทุกทีต้องกินข้าวก่อนแต่เช้ามาวันนี้หิวกินขนมจีนก่อน
เนี่ยเด็ดดีนะเก้าสิบ
โอเค